นะ ทดสอบนะ มีดเหน็บชุบโครงงานช่างทัน กับตาไผ่ ไผ่แห้ง ฟันสวนตา ไปแล้ว อีกตาหนึ่ง นี่นะ ไม่รู้จะมองเห็นไหม ไปละ นี่อีกตาหนึ่งนะ นี่จะฟันสวนตานะ ไปละ โอเค ดูการกินไผ่ เหล็กแหนบนะ ข้อไผ่ โอเค เดี๋ยวเรามาแลหน้าคมกัน ยังอยู่นะ นิ่งๆ นะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มาทดสอบแลความคม กาบไม้ไผ่นะ ทดสอบแลความคม ไม่มีกระดาษ เอากาบไม้ไผ่นะ โอเค เท่านี้พอ